พัดลมตัวนี้เสียนะครับ เพราะเมื่อเราได้เสียบปลั๊กแล้วก็ ลองเปิดใช้งานดูนะครับ ปรากฏว่าพัดลมไม่หมุน เราจะมาดูวิธีการซ่อมเป็นขั้นตอนกันนะครับ เริ่มจากการตะแคงตัวฐานพัดลมขึ้นมา ตรงนี้จะมีตัวยางรองฐานพัดลมอยู่ 4 อัน ด้านในจะมีน็อต ให้เราเนี่ยใช้ไขควงขันน็อตออกมาให้ครบทั้ง 4 ตัว เสร็จแล้วก็ยกไม้รองฐานออกมานะครับ หลังจากนั้นตรงตัวฐานของพัดลมจะมีเงี้ยงอยู่แบบนี้นะครับสำหรับล็อกตัวขาพัดลม เรากดทั้งสองด้าน เสร็จแล้วก็ดึงตัวฐานออกมาแบบนี้ครับ เราขันน็อตยึดไม้อัดทั้ง 3 ตัวนี้ออกมานะครับ เสร็จแล้วก็ดึงไม้อัดออกมา ด้านในจะเห็นสวิตช์พัดลม เราใช้ไขควงถอดน็อตออกมาทั้ง2ตัว แล้วก็ดึงตัวสวิตช์พัดลมออกมาแบบนี้นะครับ ผมจะตัดสายรัดตัวสายไฟตรงนี้ออก แล้วก็คลี่ออกมาให้ดูนะครับ เริ่มจากการไล่ตรวจสอบตรงปลั๊กไฟและตัวสวิตช์นะครับ ปลั๊กไฟจะมี2ขา ซึ่งจะเป็นสายไฟตรงนี้นะครับ ออกมาเป็นสีน้ำเงินและน้ำตาลนะครับ ไฟตรงสีน้ำตาลเนี่ยจะผ่านตัวฟิวส์ตัวนี้ แล้วก็ไปที่ตรงสายไฟ 3 เส้นตัวนี้นะครับ ซึ่งจะเป็นตัวที่เชื่อมต่อกับตัวปุ่มหมายเลข 1 2 3 นะครับ แล้วก็ขึ้นไปด้านบนขดลวดของมอเตอร์นะครับ อีกด้านหนึ่งจะเป็นสีน้ำเงินนะครับ ต่อกับสายไฟสีดำขึ้นไปต่อกับตัวขดลวดมอเตอร์เหมือนกันนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นตัวฟิวส์ทำหน้าที่ในการตัดไฟกรณีที่ไฟมันมีการเกินนะครับ ด้านในจะเป็นเส้นลวดเล็กๆนะครับ จะมีการหลอมละลายถ้าหากว่าไฟนั้นวิ่งมาเกินนะครับ ตรงนี้เนี่ยผมจะใช้ตัวมิเตอร์เป็นตัวช่วยในการตรวจสอบนะครับ ผมจะใช้ส่วนของตัวความต้านทาน จะเห็นสัญลักษณ์โอห์มแบบนี้นะครับ ผมจะบิดมาเพื่อวัดความต้านทานนะครับ หลักการทำงานของตัวมิเตอร์เพื่อตรวจสอบเนี่ยมันจะมีขั้ว2ขั้วนะครับ ผมจะนำทั้ง2ขั้วเนี่ยคือดำและแดงเนี่ยไปแตะสายไฟ ถ้าสายไฟดีนะครับ มันก็จะเข็มจะตีมาที่เลข0นะครับแบบนี้ แต่ถ้าหากว่าสายไฟมีการขาดเนี่ยเข็มก็จะไม่กระดิกแบบนี้นะครับ เริ่มต้นเนี่ยผมจะทำการทดสอบตัวปลั๊กและสายไฟก่อนนะครับ เนื่องจากปลั๊กนี่มีอยู่2ขาคือด้านซ้ายและด้านขวานะครับ และสายไฟมี2เส้น คือสีฟ้าและสีน้ำตาล ผมอยากจะรู้ว่าขาปลั๊กด้านซ้ายเนี่ยเชื่อมต่อกับสายไฟสีอะไร และขาปลั๊กด้านขวาเชื่อมต่อกับสายไฟสีอะไร ผมเริ่มจากการทดสอบตัวขาของปลั๊กด้านซ้ายก่อนนะครับ ลองมาจิ้มสายไฟสีน้ำตาลดูนะครับ ปรากฏว่ามิเตอร์ไม่ขึ้น แสดงว่าไม่ใช่ เมื่อย้ายมาด้านขวาสังเกตเห็นว่ามิเตอร์ขึ้นนะครับ มาที่เลข0แสดงว่า ขาปลั๊กด้านขวาเนี่ยเชื่อมต่อกับสายไฟสีน้ำตาลนะครับ ทีนี้ลองมาทดสอบตัวสีฟ้านะครับ ผมเอาตัวมิเตอร์มาจิ้มตรงสายไฟสีฟ้า แล้วก็มาแตะตรงขาของปลั๊กด้านซ้ายนะครับ ปรากฏว่าเข็มมิเตอร์ขึ้น แสดงว่าขาปลั๊กด้านซ้าย เชื่อมต่อกับสายไฟสีฟ้านะครับ และตรงนี้เราก็รู้อีกอย่างหนึ่งนะครับว่าตัวปลั๊กกับตัวสายไฟเนี่ยไม่มีการขาด หลังจากนั้นผมจะเริ่มทดสอบส่วนของสวิตช์นะครับ ผมจะไล่จากตัวขาปลั๊กด้านขวานะครับ ไปทางสายไฟสีน้ำตาลนะครับ โดยเริ่มต้นเนี่ยผมจะนำตัวมิเตอร์ขั้วหนึ่งเนี่ยเอามาติดกับปลั๊กขาด้านขวาก่อนนะครับ ผมจะใช้ยางมัดไว้แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วอีกขั้วหนึ่งของตัวมิเตอร์เนี่ยผมจะไล่เช็คดูนะครับ สายไฟสีน้ำตาลใช้ได้ครับ เช็คข้ามไปตัวฟิวส์ใช้ได้นะครับ สายไฟสีแดงนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันจะเชื่อมต่อกับตัวปุ่มกดหมายเลข1นะครับ เรากดปุ่มแล้วก็มาเช็คดู ปรากฏว่าไฟมานะครับ เรากดเลข2นะครับ แล้วก็เช็คตรงสายสีเหลือง ปรากฏว่าปกติดีครับ เสร็จแล้วเรากดปุ่มเลข3แล้วก็เช็คตรงสายไฟสีขาวนะครับ ปรากฏว่าตรงนี้ก็ปกติดีอยู่เหมือนกันนะครับ แสดงว่าทางด้านสวิตช์เนี่ยปกติดี หลังจากนั้นเนี่ยผมจะเช็คขึ้นไปด้านบนนะครับ ไฟตัวนี้ร้อยผ่านตัวขาของพัดลมขึ้นไปยังขดลวดมอเตอร์ด้านบนของพัดลม ตรงพลาสติกที่ครอบมอเตอร์ด้านหลังนะครับ มันจะมีน็อตอยู่1ตัว ตรงนี้เราใช้ไขควงขันน็อตออกมาได้ เสร็จแล้วตรงนี้เราไม่สามารถจะยกตัวพลาสติกตัวนี้ออกมาได้นะครับ เพราะว่าจะติดตัวปุ่มกดสำหรับให้พัดลมส่าย วิธีการเราก็ดึงตัวปุ่มนี้ออกมาได้ครับ หลังจากนั้นเรายกตัวพลาสติกครอบมอเตอร์ออกมาได้ สังเกตเห็นว่าสายไฟด้านล่างนะครับ จะขึ้นมาตรงนี้ มีสายสีขาวสีดำสีเหลืองสีแดงนะครับ ครบทุกเส้นเลยขึ้นมา แล้วก็เข้าไปในขดลวดของมอเตอร์ด้านใน ตรงนี้จะมีอุปกรณ์ตัวหนึ่งนะครับ เขาเรียกว่าเป็น thermal fuse นะครับสำหรับในการตัดไฟกรณีที่อุณหภูมิเนี่ยของพัดลมมันสูงเกินนะครับ เพื่อป้องกันอันตรายจากการที่มันจะไหม้ ส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ยเรียกว่าตัวเก็บประจุนะครับ ตอนนี้ผมจะถอดเข้าไปดู ผมจะเริ่มจากการถอดชุดทำให้พัดลมส่ายเนี่ยออกมาก่อน ตรงนี้จะมีน็อตนะครับ ผมก็ใช้ไขควงเนี่ยขันน็อตออกมา ตรงนี้เนี่ยตัวรัดสายไฟก็จะออกมาด้วยนะครับ หลังจากนั้นผมถอดตัวเก็บประจุที่เป็นกล่องสี่เหลี่ยมเนี่ยออกมา อีกด้านหนึ่งของชุดฟันเฟืองทำให้ตัวพัดลมส่ายเนี่ยจะมีน็อตอยู่อีก2ตัว ตรงนี้ก็ถอดออกมาให้หมดนะครับ เสร็จแล้วใช้มือดึงตัวชุดนี้ออกจากตัวแกนของตัวมอเตอร์ เอามาพักไว้แบบนี้ก่อนครับ ตรงตัวมอเตอร์เนี่ยจะมีน็อตอยู่ทั้งหมด4ตัวด้วยกันนะครับ เมื่อถอดน็อตได้ครบเนี่ยเราค่อยๆใช้มือดึงตัวขดลวดของมอเตอร์เนี่ยออกมาทางด้านหลังนะครับ สิ่งที่ต้องตรวจสอบก็มีตัวสายไฟ ตัวขดลวดนะครับ ตัวเทอร์โมฟิวส์ แล้วก็ตัวเก็บประจุตัวนี้นะครับ เพื่อดูสายไฟด้านในผมจะตัดตัวพลาสติกที่รัดนี้ออกก่อนนะครับ เสร็จแล้วจะแกะกระดาษตัวนี้ออก ด้านในจะมีตัวปลอกเชือกถัก สำหรับในการห่อหุ้มจุดเชื่อมต่อระหว่างสายไฟและตัวขดลวดเพื่อป้องกันการช็อต ผมก็จะดึงเชือกถักออกมาแบบนี้ ผมจะคลี่ออกมาให้ดูนะครับ สายไฟจะเชื่อมต่อกับสวิตช์ของพัดลมด้านล่าง สีแดงเชื่อมกับปุ่ม1สีเหลืองเชื่อมกับปุ่ม2และสีขาวเชื่อมกับปุ่ม3นะครับ ส่วนสีดำนี้นะครับก็เป็นสายไฟเส้นสีดำซึ่งมาจากด้านล่าง แล้วก็ต่อเข้ากับตัวฟิวส์ตัวนี้นะครับ แล้วก็เข้ามาที่ตัวขดลวดอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะมีการเชื่อมต่อกับตัวเก็บประจุ ผมจะทดสอบสายไฟแต่ละเส้นนะครับ เริ่มจากเส้นสีแดงนะครับ ปุ่ม1ใช้ได้นะครับ สีเหลืองปกติดี และสีขาวรวมทั้งตัวสีดำเนี่ย ทุกเส้นปกติดีหมดนะครับ ไม่มีเส้นไหนที่ขาดเลย จากนั้นผมจะมาตรวจสอบอีกตัวหนึ่งก็คือเทอร์โมฟิวส์นะครับ ปรากฏว่าเข็มของมิเตอร์ไม่กระดิกก็แสดงว่าตัวเทอร์โมฟิวส์เนี่ยมีการขาดนะครับ ผมก็ตัดออกมาจากตัวสายไฟแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นข้อมูลที่ปรากฏอยู่บนตัวของเทอร์โมฟิวส์นะครับอันนี้แสดงว่าจะทนความร้อนได้ที่ 130 องศาเซลเซียสนะครับ แล้วก็กระแสไฟ 2 แอมป์ ความต่างศักย์ 250 โวลต์นะครับ ตรงนี้เราสามารถเอาข้อมูลนี้ไปถามเพื่อจะซื้อจากทางร้านค้า หรือว่าให้ง่ายดีเนี่ยเราก็ถือตัวเทอร์โมฟิวส์ตัวนี้ไปที่ร้านเพื่อจะทำการซื้อนะครับ หลังจากซื้อมาแล้วนะครับ อันนี้เป็นตัวเดิม แล้วก็อันนี้จะเป็นตัวใหม่นะครับ เมื่อเราทดสอบดูนะครับ อันนี้คือตัวเดิมที่เสีย สังเกตเห็นว่าตัวมิเตอร์เนี่ยเข็มจะไม่กระดิกนะครับ แต่ส่วนตัวใหม่นี่เข็มกระดิกนะครับ ความต้านทานชี้ไปที่ศูนย์แสดงว่าใช้งานได้ครับ เนื่องจากตัวใหม่ที่ผมซื้อมาเนี่ยตัวขาจะไม่มีปลอกพลาสติกนะครับ ดังนั้นผมก็เลยนำเอาปลอกพลาสติกเนี่ยเอามาใส่หุ้มเข้าไปเพื่อป้องกันการที่มันจะไปแตะกับขดลวดแล้วเกิดการช็อตด้านในนะครับ ผมก็ใส่เข้าไปทั้งสองขาแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วผมก็นำเข้าไปต่อตรงจุดเดิมที่เทอร์โมฟิวส์เคยอยู่ ทีนี้เพื่อความคงทนเนี่ยผมจะใช้ตัวหัวแรงแล้วก็ตะกั่วในการเข้าไปเชื่อมกับตัวสายไฟกับตัวฟิวส์เนี่ยเข้าด้วยกัน เสร็จแล้วผมก็จะนำตัวปลอกเชือกถักเข้ามาสวมเข้าไปตรงจุดเชื่อมต่อระหว่างสายไฟกับตัวขดลวดของมอเตอร์ เพื่อป้องกันการช็อตภายในนะครับ เมื่อทำเสร็จแล้วเนี่ยเราก็รวบเข้ามาด้วยกันแบบนี้นะครับ แล้วก็นำกระดาษเนี่ยเข้ามาหุ้มไว้เหมือนเดิม เสร็จแล้วนำไปประกบด้านหน้าของขดลวดแบบนี้นะครับ แล้วก็กดให้แน่นๆนะครับ เสร็จแล้วนำสายรัดพลาสติกแบบนี้เข้ามารัดให้ติดอยู่กับตัวขดลวด และสายไฟส่วนที่เหลือตรงนี้นะครับ เราก็นำสายพลาสติกเนี่ยเข้ามารัดเข้ากับตัวขดลวดของมอเตอร์อีกครั้งหนึ่งเพื่อจะได้ไม่เกะกะออกมานะครับ ตรงเทอร์โมฟิวส์นี้เราก็เอามาแปะไว้ทางด้านหน้าของขดลวด แล้วก็ใช้ตัวพลาสติกเนี่ยรัดเพื่อให้แนบชิดกับตัวขดลวดเหมือนกัน เท่านี้ก็เรียบร้อยครับ พร้อมจะนำประกอบกับที่เดิมแล้วนะครับ โดยเริ่มต้นเนี่ยให้เรานำตัวเก็บประจุนี้นะครับ สอดเข้าไปในช่องของโครงของมอเตอร์เนี่ยก่อน ลอดออกมาแบบนี้ครับ เสร็จแล้วก็นำตัวขดลวดเนี่ยประกบเข้าไปกับโครงด้านหลังของตัวมอเตอร์แบบนี้ แล้วก็ขยับรูน็อตเนี่ยให้มันตรงกัน ขยับตัวรูน็อตตรงกันก็จะได้แบบนี้นะครับ จากนั้นเรากลับเข้าไปประกอบกับตัวแกนของมอเตอร์ เราเสียบเข้าไปตรงตัวแกนแบบนี้ครับ แกนก็จะทะลุตัวรูนี้ออกมาทางด้านหลังแบบนี้ ตรงนี้เนี่ยเรานำน็อตกลับมาใส่ให้ครบนะครับ จากนั้นนำชุดฟันเฟืองตัวสายพัดลมเนี่ยเข้ามาประกบกับด้านหลังของมอเตอร์แบบนี้นะครับ ทางด้านขวาเนี่ยจะมีน็อตอยู่2ตัวนะครับ และทางด้านซ้ายเนี่ยจะมีน็อตอยู่1ตัวนะครับ น็อตตัวนี้เนี่ยก็จะติดอยู่กับตัวรัดสายไฟด้วยนะครับ ตรงนี้เนี่ย เราก็ขันเข้าไปพร้อมๆกัน เสร็จแล้วนำตัวเก็บประจุเนี่ยพับมาแบบนี้นะครับ สายไฟก็จะโค้งข้ามตัวเก็บประจุเข้าไปข้างในตัวขดลวดในมอเตอร์แบบนี้ครับ แล้วก็ใส่น็อตยึดเข้าไปนะครับ แล้วก็ใส่ตัวพลาสติก จากนั้นก็นำตัวน็อตเนี่ยเข้ามายึดด้านหลังแบบนี้ แล้วก็ตัวพลาสติกปุ่มกดสายเนี่ยเสียบเข้าไปทางด้านบนแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นก็นอนพัดลมลงนะครับ เราก็นำตัวสวิตช์ที่เป็นปุ่มพัดลมเนี่ยขันน็อตกลับเข้าไปเหมือนเดิม ซึ่งตรงนี้ก็อย่าลืมนำตรงส่วนของสายไฟที่เป็นบ่วงเนี่ยเอาเข้ามาคล้องกับตัวแกนพลาสติก เพื่อป้องกันการกระชากสายไฟด้านนอกเนี่ยมันจะมาทำให้สายไฟเล็กๆด้านในเนี่ยขาดนะครับ หลังจากนั้นผมก็นำตัวสายรัดพลาสติกเนี่ยรัดสายไฟด้านในให้เรียบร้อย นำไม้อัดมาปิด แล้วก็ขันน็อตให้ครบทั้ง3จุด นำพลาสติกฐานพัดลมเนี่ยร้อยสายไฟเข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วก็เอาไปประกบให้เข้าล็อกกับตัวขาของพัดลม นำไม้อัดเข้ามาประกบกับตัวฐานพัดลมแบบนี้นะครับ แล้วก็นำยางฐานพัดลมทั้ง4ตัวเนี่ยขันน็อตกลับเข้าไปแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็มาทดสอบการใช้งานนะครับ ว่าใช้ได้ปกติหรือยัง ก็ปรากฏว่าใบพัดลมหมุนได้แบบปกติแล้วนะครับ ก็แสดงว่าทำการซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ พัดลมสามารถกลับมาใช้งานได้แบบปกติครับ